กลัวมันค้างมากนะครับ ตอนที่ 291 อันนี้แถมให้นะครับ ขนตานี่ จมูกนี่ แล้วก็ปากนี่ อย่างกับพิมพ์ออกมาจากอูชินเลย ก็มันคนเดียวกันนะ มึงจะไม่ให้มันเหมือนกันได้ยังไง เจ้าเป็นใครกันแน่ ข้าชื่อจิวเหลียง เซียนพูดมากแห่งตำหนักเพียงเซียง ไงเล่า ลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่า บนโลกนี้จะมีคนที่หน้าตาเหมือนกันเช่นนี้เชียวหรือ เจ้าไม่รู้จักข้าหรือ ไร้สาระ ถ้ารู้จักท่านจะถามชื่อท่านทำไมกันเล่า ตาของเจ้า ข้ามองไม่เห็นน่ะ ก่อนหน้านี้นางบอกว่าตาใส่ยาอยู่ ตาคงจะบาดเจ็บสินะ ข้าเห็นตอนที่นำจูอูชินลงหลุมฝังศพด้วยตาตัวเองแท้ๆต่อหน้าต่อตาเหมือนกัน คนที่อยู่ตรงหน้านี้ก็ไม่มีทางเป็นอูชินไปได้หรอก เฮ้ ข้ามาในฐานะตัวแทนตำหนักเพียงเซียงเพื่อที่จะมาคุยเป็นเพื่อนกับท่าน อย่างน้อยท่านก็พูดอะไรสักหน่อยสิ ไม่ได้เหมือนเพียงแค่หน้าตาแม้แต่ท่าทางการพูดจาก็เหมือน เฮ้ ท่านไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือเปล่าเนี่ย ทำพูดอะไรหน่อยสิ ให้เกียรติกันหน่อยไม่ได้หรือ เห็นภาพเช่นนี้รู้สึกว่าราวกับว่านางได้กลับมาอยู่ข้างกายข้าอีกครั้ง เหลียนเชียง ฮัลโหล นี่เป็นสิ่งที่สวรรค์นำมาชดใช้ให้ข้าใช่หรือไม่ ถ้าหากท่านไม่พูดข้าจะไปแล้วนะ นี่มันคนอะไรกันเนี่ย ดูบรรยากาศแปลกๆ รีบเผ่นก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งไป ปล่อยข้า คนลามก ท่านมีคู่ครองมีบุตรแล้วใช่หรือไม่ เหตุใดถึงถามเช่นนี้เล่า หากท่านมีคู่ครองมีบุตรแล้วยังจะมาที่เช่นนี้อีก งั้นข้าก็ไม่มีอะไรจะพูดกับท่านแล้ว ถ้าท่านเป็นโสดมาเที่ยวที่แบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ข้าจะพูดคุยกับท่าน แต่พูดได้เฉพาะเรื่องทั่วไปนะ เจ้าเหมือนกับนางมาก โอเคก็ไปละจบแล้วนะครับ ไม่มีต่ออะไรแล้ว มาเจอกันในตอนที่ 292 กันเลยนะครับ เจ้าหน้าตาเหมือนกับนางมาก ทำไมคำนี้ฟังดูคุ้นๆจัง อย่าบอกนะว่าเป็นคนรู้จักกับเจ้าของร่างอีกแล้วนะ ใช่แล้วล่ะเหลียนเชียง ตาของข้ามองไม่สะดวก มองเห็นนะ ท่านหน้าตาเป็นอย่างไรหรือ รีบเปลี่ยนเรื่องดีกว่า หน้าตาข้าหน้าตาเป็นอย่างไรน่ะหรือ เจ้าลองลูบดูก็รู้แล้วไม่ใช่หรือ เจ้าหมอนี่ทำไมชอบแตะนั่นแตะนี่อยู่เรื่อยเลย ฟุบ เป็นไปไม่ได้ อะไรเป็นไปไม่ได้ หรือว่านางจะเป็นอูชินจริงๆ เขาถึงรู้จักข้า เพื่อนของข้าบอกว่าท่านหน้าตาน่ากลัว ข้าลูบหน้าของท่านแล้วผิวไม่เพียงแต่ละเอียด โครงหน้าแล้ว <coughs> โครงหน้าก็งามด้วย ถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้วไม่น่าจะอัปลักษณ์นะ เอาเถอะ ข้าคงคิดมากเกินไปแล้ว ใครบอกกับเจ้าว่าข้าน่าอัปลักษณ์ เจ้าอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว แค่ครึ่งเดือนเอง เจ้ารับแขกแล้วหรือ ไร้สาระ ไม่รับแขกแล้วจะเอาอะไรกินเล่า เอ๊ะ ทำไมจู่ๆก็หนาวขึ้นมาล่ะ รู้อยู่แล้วแท้ๆว่านางไม่ใช่อู่ชิน ทำไมยังใส่ใจอยู่อีกกันเล่า จริงสิ ท่านตั้งใจจะคุยทั้งคืนหรือยังไงดี เฮ้ ท่านจะทำอะไรเนี่ย รับแขกไงเล่า อะไรกันเนี่ย โอเค เรามาเจอในตอนที่ 293 กันเลยนะครับ รับกับผีอะไรเล่า ข้าแสดงฝีมือความสามารถไม่ได้ขายตัว ไสหัวไป นอกจากเป็นเพื่อนคุยแล้วข้าไม่ทำอย่างอื่นโว้ย ตำหนักเพียงเซียง หัวเราะอะไรเล่า ดูข้าย่างมวยหรือ โอ้โห หอนางโลมนี่มีสตรีแนวแบบนี้ด้วยหรือ ข้าเลยอยากจะเห็นหน้าจริงๆ ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า เจ้านี่น่าสนใจจริงๆ หมายความว่ายังไง อุ๊บ วางใจเถอะ ข้าไม่สนใจในตัวเจ้าหรอก เมื่อกี้ข้าแค่ล้อเจ้าเล่นนะ อย่ากลัวเลย ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก เจ้าลามก ก่อนหน้านี้ไม่นานนางก็มักจะด่าข้าอย่างนี้ ตอนนั้นท้องฟ้ามักจะเป็นสีฟ้าแสงแดดสดใส นาง ขอโทษนะ ตั้งแต่ที่ข้ามาอยู่ที่หอนางโลมนี่ก็ไม่เคยเห็นแขกคนไหนที่เสียมารยาทแล้วขอโทษเลย ข้าจะไถตัวเจ้า ท่านจะไถตัวข้าไปไหนเล่า จวนข้า ไปทำอะไร ไปคุยกับข้าไงเล่า ไม่ได้ ถ้าไปก็ต้องไปตลอดชีวิตเลยน่ะสิ ข้าไม่ยอมหรอก ถ้าเจ้าอยากจากไป เจ้าสามารถจากไปได้ตลอดเวลาเลย จริงเหรอ วันพรุ่งนี้ข้าจะให้คนมารับเจ้า เจ้าเตรียมตัวรอได้เลย บ้าเอ้ย หลังจากย้อนเวลาข้ามภพก็เจอแต่เรื่องซวยไม่หยุด ในที่สุดก็เจอกับเรื่องดีบ้างแล้ว <laughs> คือมึงไปมึงตายแน่บอกเลย ตอนที่ 294 วันต่อมา นี่เป็นเงินที่คุณชายของข้านำมาไถตัวแม่นางจิวเหลียง อีก10 เท่าเป็นเงินให้แม่เล้าแทนคำขอบคุณ เยอะขนาดนี้เลยหรือ รับเงินไปแล้วหวังว่าแม่เล้าจะรักษาสัญญาที่จะเก็บเป็นความลับนะ มิเช่นนั้น คุณชายนิ่งวางใจได้ อะไรสมควรอะไรไม่สมควรข้าพอรู้อยู่ ไปเลย น่าแปลกจริงๆ เป็นคนที่มีความสามารถทั้งยังรูปงามและยังรวยล้นฟ้า ทำไมถึงได้ชอบนางเด็กบอดนั่นได้นะ ถนนเงียบขนาดนี้ แสดงว่ายังไม่ดึก จงใจเลือกเวลาตอนที่ไม่มีคนสังเกตเห็นข้ามาไถตัวข้า จำเป็นต้อง <coughs> ขออภัยนะ จำเป็นต้องทำตัวลึกลับขนาดนี้เลยหรือ ทีแรกคิดว่าจะบอกลาพี่หงก่อนค่อยออกมา คุณชายเป็นชายที่มีความสามารถที่โดดเด่นกว่าใคร โดยเฉพาะหน้าตาที่มีเสน่ห์ดึงดูดจิตวิญญาณคน พี่หง ช่างเถอะ ไม่ต้องให้นางรู้จะดีกว่า ตอนบ่าย พระราชวัง หอมจัง ที่นี่คือที่ไหนกัน เจ้าบ้าที่มารับข้า เอาข้ามาปล่อยไว้แล้วไปไหนก็ไม่รู้ อย่าบอกนะว่าหลอกข้า เฮ้ มีใครอยู่บ้างไหม ข้าไม่ใช่คนหรือ เหลียนเชียง ที่295กันเลยนะครับ พระราชวัง ข้าได้ยินหมอที่เก่งที่สุดมา <coughs> ขออภัยนะ ข้าได้เชิญหมอที่เก่งที่สุดมาให้เจ้าแล้ว เพียงแค่เจ้าใส่ยาตรงเวลา ตาของเจ้าไม่กี่วันเดี๋ยวก็หาย จำเอาไว้นะว่าห้ามโดนน้ำอีกเด็ดขาด จะทำให้อะไรก็บอกคนใช้ ไม่ต้องทำเองหรอกนะ เสร็จแล้ว การต้อนรับนี่ดีเกินไปหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็ดึกแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไถตัวข้ามานี่คงมีจุดประสงค์อะไรสินะ ข้าไปก่อนนะ พักผ่อนแต่ละวันล่ะ เดี๋ยวก่อน ไม่อยากให้ข้าไป อยากให้ข้าอยู่เป็นเพื่อนเจ้าหรือ ถุย ข้าก็แค่สงสัยท่าน ไถตัวข้ามา แถมยังดูแลข้าดีขนาดนี้อีก ท่านต้องการอะไรกันแน่ ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วไงว่าไม่ได้สนใจในตัวเจ้า ข้าทำทุกอย่างนี่ก็เพื่อตัวเองทั้งหมด ขอร้องล่ะ พูดอะไรที่ข้าเข้าใจหน่อยได้ไหม จริงๆแล้วเจ้าหน้าตาเหมือนคนที่ข้าเคยรู้จักนะ ตอนที่นางยังมีชีวิตอยู่ ข้าไม่ได้ให้ความรักทั้งหมดแก่นาง ได้พบกับเจ้าก็ถือว่าสวรรค์ให้โอกาสข้าได้ชดเชยความผิดนะ โถ่เอ้ยแย่แล้ว เขากำลังพูดถึงเจ้าของร่างอยู่หรือ สิ่งที่เจ้าจำเป็นต้องรู้มีเพียงเท่านี้แหละ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น ถือว่านี่เป็นบ้านของเจ้าก็แล้วกันนะ หยุด อย่าให้นางรู้ตัวตนของข้า พะยะค่ะ